หมาเอา สวัสดีค่ะ
สวัสดี นัทค่ะ
อาลีค่ะ
อันนี้ก็แตงไทย
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง ทายทูดู ค่ะ
คือตอนนี้นะคะ บ้านเราอ่ะกำลังจะรีโนเวทบ่อปลา บ่อปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งปลาคาร์ฟเราอ่ะมันตัวใหญ่ขึ้น เวลามันขึ้นมากินอาหารอ่ะก็เลยลำบาก ทีนี้เราก็เลยอยากจะทำให้มันลึกมากขึ้นค่ะ
อยู่แล้ว ค่ะ คือเดิมแล้วอ่ะบ่อปลาเราอ่ะกว้างสามเมตร แล้วก็ยาวแปดเมตร ทีนี้เราก็จะทำใหม่ให้มันกว้างสามเมตร แล้วก็ยาวประมาณสี่เมตร ค่ะ เราก็จะขุดให้มันลึกขึ้นจากสี่สิบเซนเนี่ยให้เป็น เอ่อ เมตรยี่สิบ ถูก เออ
น้องปลาจะได้ขึ้นมากินอาหารได้สบายขึ้น แล้วเราไปรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะได้อย่างที่เราหวังหรือเปล่า
<laughs> ไปรอดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะเดิมนะคะบ่อปลาเราก็มีสภาพประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นบ่อกองแปดช่อง แล้วก็น่าจะเห็นว่ามันแบบลึกแค่นิดเดียวอะ่ะ คือตอนแรกอะ่ะปลาที่เราซื้อมามันแบบตัวแค่เนี้ยแบบยี่สิบบาทสิบบาทประมาณเนี้ย แล้วปัจจุบันมันใหญ่ <laughs> ประมาณนี้ ทีนี้เขาก็แบบขึ้นมากินอาหารไม่ถนัด เราก็เลยจะขุดให้มันลึกขึ้น จะได้มีแบบพื้นที่ในการว่ายขึ้นมากินอาหาร
นี่ก็ผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่ามันมีความคืบหน้าอะไรบ้าง จากที่เห็นตอนนี้ก็คือสะพานที่เรานั่งอยู่เนี่ย ตอนแรกมันอยู่ตรงกลางบ่อ ก็ย้ายมาเพื่อให้ได้เพื่อที่จะทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ ฝั่งนั้นเราจะทำมาเป็นบ่อปลาใหม่ของเรา นี่ เราได้ทุบบ่อกรองข้างในออก แล้วก็ทุบพื้นนะคะ แล้วก็เจาะพื้นลงไปให้มันลึกขึ้น ส่วนตรงนี้ที่เรายืนอยู่ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าเราจะทำมาเป็นพื้นที่นั่งเล่นค่ะ แล้วก็ไปดูกันค่ะว่าวันต่อไปอ่ะจะมีความคืบหน้าอะไรบ้าง ค่ะ นี่ก็เทปูนรองพื้นสำหรับบ่อเลี้ยงแมวแล้วนะคะ
บ่อเลี้ยงปลา
ค่ะ ก็เดี๋ยว หลังจากเทปูนไปแล้วเนี่ย ช่างเขาก็จะรอสักสองสามวันให้ปูนมันแห้ง แล้วเขาก็จะถึงมาทำต่อค่ะ เราก็จะมาดูกันต่อไปว่ามันจะคืบหน้าไปในทิศทางไหนบ้าง เย็นบ่อปูนสบายใจแดนไทย
เขาเป็นอมวยแก้มป่อง ค่ะนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ วันนี้มีเวลาก็เลยมาถ่ายความคืบหน้า ก็คืบหน้าไปเยอะมากแล้ว ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ลงไม่ได้ <laughs> นี่นะ ตรงนี้ก็ นี่ ตรงนี้ก็อิฐหมดแล้ว แล้วตอนแรกที่เราทุบตรงเนี้ย เราทุบไปแค่ล็อกเดียว ตอนนี้ทุบหมดแล้ว แล้วก็ทำเป็นที่กรอง อ๋อ ส่วนข้างๆที่เว้นไว้เนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะถมปูนลงไปเพื่อ
มันเป็นขอบ
เออทำเป็นขอบ อาจจะเอาไว้วาง คิดไว้นะว่าจะวางแบบต้นไม้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำจริงหรือเปล่า ก็ มีเท่านี้แหละก็ เหลือนี่เหลือปูน ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วอะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้คือ บ่อปลาของเรานะคะ หลังจากวันที่อาลีใส่ชุดสีชมพูอีกหนึ่งวัน ก็คืออาลีใส่ชุดสีชมพูหนึ่งวัน แล้วก็วันถัดมาถ่ายแล้ว และนี่ก็คือ หลังจากวันนั้นมาอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวไม่รู้ แต่บ่อของเราเสร็จแล้วค่ะ <laughs> บ่อเสร็จแล้วก็ตอนนี้เราเติมน้ำลงไป อันนี้เป็นรอบที่สอง รอบแรกเราเติมไปแล้ว แล้วเราก็ใส่อะไรนะด่างทับทิมใส่ลงไปเพื่อปรับสมดุลอะปรับปรับให้มันไม่เป็นกรดแล้วก็แช่ไปหนึ่งอาทิตย์ แล้วเราก็สูบน้ำออกมา ตอนนี้ใส่รอบที่สองได้ประมาณครึ่งบ่อแล้ว เราใส่เปิดตั้งแต่เช้า ตอนนี้ประมาณบ่ายหนึ่ง ยังไม่เต็มเลย บ่อแบบลึกมาก ก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ เราจะเอาน้องปลากลับมาเข้าบ่อของเราแล้ว บ้านใหม่ของน้องปลาเองแท้ๆอันนี้ก็รอน้ำเปิดเสร็จ เดี๋ยวก็จะเปิดให้มีออกซิเจน เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊ม เราจะเปิดปั๊มให้แบบให้มีออกซิเจนเอาไว้รอ พรุ่งนี้ปลามาจะได้แบบมีอากาศข้างในน้ำค่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าพรุ่งนี้น้องปลามาลงแล้วจะมีความสุขดีหรือเปล่า <laughs> แต่พรุ่งนี้ลีไม่อยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปเรียนแล้ว ส่วนคนที่จะเอาปลาลงก็จะเป็นหน้าที่ของพี่นัท <laughs> กับคุณพ่อนะคะ ก็เดี๋ยวหน้าที่หนักๆก็ให้เขาทำ
วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องปลาคาร์ฟกลับมาแล้ว เมื่อคืนนะคะ เราก็ได้เปิดปั๊มเอาไว้เพื่อเพิ่มออกซิเจนค่ะ พอกลับบ้านมาจะได้มีอากาศหายใจ แล้วก็ไส้กรองข้างหลังนะคะ ยังไม่ได้มีไส้ค่ะ วันนี้เราจะมาใส่ไส้กรองเพื่อที่จะเอาไว้กรองน้ำค่ะ ตอนนี้ปลามาแล้วค่ะ วิธีขนย้ายปลา เอาปลาใส่กระสอบมา โตขึ้นบ้างปะเนี่ย
ป๊าป๊าเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ทำไปกันไปหลายวันนะคะอืมเกือบเดือนได้อืมก็ในที่สุดเสร็จแล้ว
ใช่
แล้วก็เสียเงินไปทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ซึ่งแบบคุ้มมาก เพราะว่าเราสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงมาแล้ว ชื่อน้องคราฟ <laughs> น้องคราฟบอกว่าใช้ดีมากเลยครับ <laughs> น้องแบบว่าว่ายขึ้นลงอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันลึกอ่ะ น้องก็เลยขึ้นลงสะดวก แล้วก็สังเกตว่าน้องน่าจะชอบก้นบ่อเป็นพิเศษ เพราะว่าอยู่แต่ก้นบ่อ <laughs> ไม่ขึ้นไม่เห็นเลย แต่น้องก็บอกว่ายังไงก็สุดยอดมากเลยครับ ครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ